อ่าคำจ่าปูดีๆครับเด้อครับ บางคำบางคำเบาคำจ่าแอดยิ้มก็จำบ่ได้เด้แตงโม
ค่ะ
ครับก็ต้องฟังซอยกันพิจารณาซอยกันคักๆครับทุกคำเบาคำจ่าของปูเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ ยิ้มหยิบไว้แล้วไปล่ะ อันท้ายเก้านี่
ขั้นในยิบจักใบครับงวดนี้ครับผม
<chuckles> ค่ะ
แอดยิ้มเป็นแค่แนวทางครับงวดนี้
ค่ะ <chuckles>
ครับ แต่ว่าก็ฟังฟังอยู่ปูมาทวงทะเบียนรถกับของอีกแล้ว
ค่ะ
ครับ ปูแห่งว่าบ่ให้เว้าดูแห่งเว้าดูบัดนี้
บ่
ครับผมอ่าปูบอกว่าให้เอารถคันของเยี่ยมนี่ไปขนต้นเงินมาซอยป่าเพิ่น
โอ้ ค่ะ มื้อวานนี้เนาะแม่นบ่
ครับมือว่านนี่ครับช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
ที่ป่าเพิ่นมาจากต่างจังหวัดเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นเฮ็ดต้นมะขามใหญ่มา
ค่ะ ก็เพิ่นบ่ระบุชื่อเนาะค่ะ
ครับเพิ่นบ่เอ่ยนามครับ เพราะว่าครับแต่ว่าก็ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นนี่มีโชคมีหมานตลอดที่แตงโม
ค่ะ
ครับเฮาก็ต้องพึ่งพาบารมีหรือว่าใบบุญเพิ่น
โอ้ ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับเฮา
ป๋าเพิ่นก็เฮ็ดต้นบักขามใหญ่มาเดะ
ครับอ่าปูว่างวดสีมาเพิ่นแห่งสิได้จังก็นี่อีกถึกรางวัลใหญ่พร้อม
อืมค่ะ สิได้เอารถไปแก่พู้นตั่วหนิ
ครับ ปูก็เลยบอกว่าให้ป้าท่านนี้ครับ ขากลับให้ไปเติมน้ำมันสิบเก้าบาท
อืม
เออปั๊มใดบ่เติมสิบเก้าบาทบ่ต้องเติม
ค่ะ
ครับผม ครับ แล้วกะปูก็บอกให้แอดยิมไปแก้ขนไต้ต้นมะขามซอยเพิ่นแม่นบ่ค่อยสิเบิด
ค่ะ
ทะเบียนของแอดยิมก็สี่หนึ่งศูนย์หกนาะครับเนาะอ่าทะเบียนของแอดยิมก็สี่หนึ่งศูนย์หกพี่น้องครับครับกับพิจารณาเด้ครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกตัวกันเดียวกันที่แตงโม
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะปู่บ่ให้เว้าดู๋
ครับพิจารณาครับ
แต่ว่ายิ้มนี่ ซุกคลิปเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
เพราะว่าปูสุกไม่เบาอยู่แล้ว ครับปูปั่นไม่พอพอหน้าแตงโม
ขนาดปู่บอกรูดซิปปากเดะนี่ <laughs>
ครับ ครับครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะครับผม
สั่วบ่รูดซิปปากสิส่ำใด เอฟ ซี เอ๊ย <chuckles>
ครับที่แรกปูกะให้ปลาเพิ่น
บ่ ค่ะ ที่แรกเพิ่นให้ ปู่ตาเลาให้ อั่น ต้นบักขาม ให้เฮ็ดต้นบักขามมา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ต้นเด้ยิ้ม
ครับบัดนี้ปูเลยบอกว่าไอ
ค่ะ กันพลาด มี มีสูตรกันพลาดเลา นี่ไง เขียนไว้อยู่
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดต้นที่แรกว่าเสปานี่เฮ็ดมาบัดนี้ปานี่อายุเจ็ดสิบปี
อา ค่ะ
ให้ไปรวบอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเหลือเท่าใดยิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับมันก็เหลืออยู่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับปูว่าโอ้ยลูกหลานคือสิกินยากแท้ว่าซั่นตัวนี้ว่า
ค่ะ
ครับอ่าญาติลูกหลานซื้อบ่ได้
ค่ะ
ครับ เพราะว่าตัวเลขมันท่วมกันหลาย
ค่ะ
ครับผมครับ
เจ็ดสองนี่เนาะค่ะ
ครับผม
โอ
สองเจ็ดเจ็ดสองนี่ครับมันก็เหลือเอาเอาอายุของป๋านั่นไปลบเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดแม่นบ่อายุป๋าเจ็ดสิบปีมันก็เหลืออยู่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดปี
้ ค่ะ ค่ะ
ปู่คิดน้ำมูกคำหลานนี่บัดนี้ยันบ่ได้
ค่ะ ปู่ก็เลยเว้าตลกขึ้นมา ก็เลยเอาชุดกันพาดค่ะ
เอาสุดกันพลาดพะนะ
อืม
ครับเอาสุดกันพลาด
ตัวใดล่ะชุดกันพาดปู่
สุดกันพลาดก็เอารถยึดยิ้มนี่แหล้วไปแก้ซอย
โอ้ ค่ะ
ครับเอาสิเอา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 ของยิ้มเด้อสันว่า
อืม
อย่าบอกแห้งสันว่า
ค่ะ
ครับปู่ว่าอย่าบอกแห้งเอา
ค่ะ เว้าเทื่อเดียวเนาะ แล้วให้รูดซิปปาก
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เออ ของดี
ครับเอาสร้างเสือเอาของดียังไม่เบิ่งเนาะเดี๋ยวแอดยิ้มพาติดตามไปเบิ่งครับผม
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าปู่ปู่บอกมานับเสาศาลาเด้อยิ้ม
ครับขอบคุณครับ ครับปู่บอกมานับเสาศาลา
<laughs> ครบบ่ <laughs>
ขวบบอกกับสิบห้าต้นคือเก่าเหรอครับแอดยิ้มนั่ง้นับอยู่นี่ครับนี่เสาเสาเสาศาลามีสิบห้าต้นคือเก่าด้วยครับเด้อ
โอ ค่ะ <chuckles> ยังครบอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่เนาะ ค่ะ
ครับครับก็อย่าลืมครับปูปูบอกป๋าท่านนั้นบอกคันขากลับให้ไปเติมน้ำมันสิบเก้าบาท
อืม
ปั๊มใดบ่เติมให้สิบเก้าบาทบ่ต้องเติม
ค่ะ
อ่า
เอาชุดกันพาดไปเลยบ่ต้องเติมก็ได้
ครับเอาสุดกันพลาดปูว่า
ค่ะ
สี่หนึ่งศูนย์หก
แม่นค่ะ
ครับอ่าพี่พี่ใจหน้าดีเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
ครับครับผมเจ็ดสองปูบอกว่ามันเสื่อยากบ่ต้องเอาแตะลูกปูว่า
ค่ะ ค่ะ มันได้เป็นบางคนเนาะค่ะ
มันได้เป็นบางคน
ค่ะ เอาชุดกันพาดปู่ก็ได้ค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อปูกำลังเสร็จกำลังเสร็จก็สิสร้างอีก
แม่น
ครับเพราะว่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกำลังเสร็จขึ้นอีกเด้องค์เทพองค์ปางเทพครับ
ท้าว ท้าวกุเวร
ข้าวกุเวนครับแต่ว่าเป็นเป็นองค์ปู่เทพในท้าวเวสสุวรรณคือเก่า
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าปู่ค่ะ
ครับแต่ว่าเป็นท้าวกุเวน
ปู่ตาเขาเอิ้นท้าวกุเวรเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
เพราะว่าจะมีสององค์ครับจะมีสององค์ยืนเคียงข้างกันอยู่ไอองค์นี้อาจจะเป็นนางครับปางนาง
ค่ะ
ครับผมครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับกะให้สุกๆมันๆนะครับเด้อครับเดี๋ยวแอดยิ้มครับไปผ้าเบิ่งเด็ดๆสร้างเสือจักเอาหยังมาให้บุครับแอดยิ้มกับบ่รู้คือกัน
ค่ะฟ้าก็มืดมาอีกแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับฟ้ากับมืดฟ้าก็ขึ้นมาแล้วอันนี้แหละครับเด้อสร้างเสือเพิ่นก็มุ่งราคาแล้วทั้งสองข้างแล้วเด้เดี๋ยวแต่อ่าด้านหน้า
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวด้านหน้าทั้งสองกับด้านหลังเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับข้างบนก็ก้ออิฐแล้วครับจะมีลายที่แตงโม
หลายหม้องใด
ลายมองก้ออิฐเด้เพิ่นจะมีลวดลายเด้
โอ้ อยู่ อยู่สีหน้าเพิ่นน่ะ
ครับอยู่สีหน้าครับอยู่สีหน้าครับจะมีครับมีลายครับลายได้ก็รอติดตามเดี๋ยวแอดยิมก็ยังบ่รู้รายละเอียดครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าอ่าทั้งช่องลงคลิปได้ไปครับอ่า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็กดติดตามให้คือเก่าครับก็อย่าลืมเมื่อนี้ก็เอาตัวเก่าตัวเดิมแล้วครับเก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดปูคือเก่า
ค่ะ
ครับเอาไปยิบไปหาไว้
ก็บ่แน่ ก็สิทะเบียนรถปู่คือเก่าล่ะค่ะก็บ่แน่
ครับกระทะเบียนรถปู
ค่ะ
ปูนะมันปูมากบ่ครับคันขาวๆครับอาจจะแม่นได้ครับเด้อ
มาแต่มื้อเช้านี่ล่ะค่ะแม่ปู่มาใส่บาตรอยู่วัดปู่เททองแต่เช้าแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าปู่ อ้อย อิหยังเกาะ แม่ครูเพิ่นขี่รถคันม้าขาวแต่เช้าเช้าเนาะออกมา
โอ้ขั้นมาขาวทะเบียน อ่า
หนึ่ง
หนึ่งหกแปดสี่ครับอ่าหนึ่งหกแปดสี่เอาขั้นนี้แหละครับไปเล่นห้าน้อยมื้อนี้
แปดสี่ ค่ะ
ครับหรือว่าอาหารกลางวัน
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮาย่างไปเลาะพุ่นก่อนครับไปเบิ่งทางห้องน้ำแล้วค่อยมาแวะมาหาช่างเสยครับจะมาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคลิปนึงครับผม
มะ ตัวเลขอันนั้นดิ ตัวเลขเด็ดๆแหน่ สิบ่ ช่างเสยสิบ่หนีก่อนบ่
ครับ
นั่น นั่น <chuckles> อ๋อ แล้ว
เนี่ยสร้างเหรียญจุดธูป
จุดโอ้สร้างเมียนจุดธูปติช่างเสย
ได้อยู่ จุดอยู่นำปู่เวสสุวรรณล่ะ
โอ
ไปจุดบ่ได้เราไปจุดได้อยู่เด้
้ โอ้อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับช่างเสยสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับอ่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาทักทายมาเบิ่ง
คนอื่นไปจุด คนอื่นไปจุดบ่ได้แม้เราไปจุดได้แม้แต่ว่าแต่ว่าธูปกลับลงสี่ว่าซั่นแล้วว่า
มาเล่นน้ำช่างเสย โอ้ครับอันนี้
ครับกลับลงสี่ว่าซั่น
โอ้ครับตัว
สร้างเฮียนบ่ค่ะ
งาน
อ่า
โอ้ <chuckles> ค่ะ เอาให้ยิ้ม ซองก่อนเนาะค่ะซองทีละคนเนาะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวครับได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำครับ
ตัวเลขมันกลับหัวค่ะ
กลับหัวกลับหัว
โอ้แต่ว่าธูปด้านบนยังอัน
เพราะว่าตกลงมาธูปยุงสี่นะ
ที่จริงที่ ค่ะ
ที่
อืม
จุดไว้แล้วธูปตกลงมายุงสี่
โอ
อืม
้ ครับผมก็มีเลขได้เนี่ยเลยครับเลขห้า แม่นบ่เลขห้ากับเลขหกแม่นบ่
เบิ่ง ครับเบิ่งเอานะครับเด้อ
อ่าเอฟ
ค่ะ
ซี เบิ่งเอาครับ
แต่ว่าตัวเลขก็
เบิ่งเอาเลย
ตัวชัดเจนบ่ชัดเจนเนาะ ก็ให้พี่น้องเอฟ
แม่น
ซี เราพิจารณาเอาค่ะ
แต่ว่าคันเอาด้านด้านนั้นก็เป็นเลขเก้านะครับก็พิจารณาเอาครับ
แล้วแต่ ค่ะ ค่ะเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ครับตัวเดียวกัน
ครับผม
เดี๋ยวเด้อค่ะ
โอ้ปักไว้สักลงมา
แม่นเราเราว่ากลับลงยุงสี่ล่ะว่าซั่น
โอ้ครับผม อ้าวเพิ่นได้เด็ดๆจากสร้างเมียนเด้ครับลูกน้องเพิ่น
หักลงมา
อ่า โอ้ ตัวเมืองเกิ้งเลยบัดนี้
ครับ
แม่น
โอ้หก
ผู้ใดไปจุดก็บ่ได้เด้
โอ้สร้างเสยเป็นหยังเขาก็เห็นมาดึงลอตเตอรี่ดึงตัวใดเกาะ
ว่าสิเอาอันเลขรถทะเบียนรถ
โอ
เอารถเขาไปเฮ็ดไปเคลม
้
ค่ะขอแต่ตัวนี้
ครับผม โอ้เอารถไปเข้ม
แม่น
ครับผม เข้มเรียบร้อยแล้ว
เคลมยังบ่ได้อยู่
โอ้ครับทะเบียนเท่าไหร่ก็ทะเบียนรถเจ้าของครับ
เก้าแปดศูนย์สาม
เก้าแปดศูนย์สาม
ค่ะ
ครับก็เลยตามเลขตัวนี้
ครับ
ครับ โอ้สร้างเสือเห็นเป็นตัวใดครับนี่อ่าครับผม
มีมี หกแปดเจ็ดแล้วเห็น
หกแปดเจ็ดอ่าสร้างเสือเห็นเป็นหก
อืม
เป็นหกแปดเจ็ดก็ได้หกแปดหนึ่งก็ได้
แปด ครับอ่าหกแปดหนึ่งก็ได้อ้าว
อ้าว
หนึ่งกับเจ็ดมันเบิ่งมันมันเบิ่ง
พี่น้อง
ค่ะ
มันมันบ่ชัด
ครับเอา
หนึ่งกับเจ็ดนะ
หกแปดหนึ่ง ครับผม
หกแปดหกแปดหนึ่งหกแปดเจ็ดก็ได้
ครับอ่าฟังดีๆนะครับเด้อสร้างเสยเพิ่นเห็นเป็นตัวนี้
มันจะจะจะเป็นได้สองอย่าง
ครับ ครับผม
เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดก็ได้เลขหกเลข เจ็ดก็ได้เลขหนึ่งก็ได้
โอ้ตอนนี้จับเสียมเสาติครับนี่
แม่น
โอ้จับเสียมเราจะสาบเสา
แล้วเทียบเขากับไรปาดไล่
โอ้ข้างบนนะอยู่นาไอ้อยู่
มันนี่บ่แล้วมันลุ่งออกมาบ่ได้
อยู่สีนาอยู่สีนาอย่าเป็นรูปหยังไงช่างเสย
เป็นลูกเป็นเป็นไร่ธรรมดา
ค่ะนี่ก็เป็นสร้าง
เป็นลายธรรมดาบ่ครับ
ไร่พวก
ที่
ขนก
อยู่กับสร้างเส
ไร่ไทยธรรมดา
ครับ
สร้างเสยเนาะค่ะ
เสาก็ยังสิบห้าต้นคือเก่าแม่นบ่ครับนี่บ่ได้ต่อ
นี่เป็นมื้อวันพระเนาะ
แม่นครับบ่ได้
เติมหยัง
เพิ่นได้ไปจุดธูป
ต่อเติม
อ่าสิบห้าต้นคือเก่าเด้อเอฟ
ขอ โชคขอลาภขอโชคขอหมานจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเฮาเนาะ
ซีเด้อครับ สร้างเสยนับแล้วก็ยังสิบห้าต้นอยู่คือเก่า
ธูปได้ตีลังกาลงมาโอ้ย
หาต้นคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
แตงโมเห็นชัดเจนแล้วเนาะค่ะเป็น
ครับฝนก็ตกแล้วมัน
เก้า
ฝน
โอ้
แปดหนึ่งค่ะ
มาสิบาดเดี๋ยวแล้วมาแล้วนี่
ครับฝนก็ตก
อืมเป็น
แต่ก็บ่ย้านอยู่
มาแล้วครับ
เก้าแปดหนึ่งค่ะ
ในห่มอยู่
ครับ
สำหรับสายตาของแตงโมเนาะค่ะคือคือเก้าแปดหนึ่งค่ะ
อ่ามีห่ม ครับ อันเทหินไว้นี่แม่ครัวคุยนำนั่นบ่ครับนี่
ปักหมุดไว้เพิ่นเบิ่งละ
โอ้ปักหมุดไว้แล้ว
แม่นเรามาเบิ่งละ
เก้า
ครับ
ก็มีแต่
แปดหนึ่งเนาะแต่ว่าธูปมัน
อ่าสร้างเสยกับปรับให้มันนั่นเลยครับเพราะว่าจังไดก็ได้เฮ็ดอยู่แล้ว ครับเพราะว่าเป็นคนละขั้นตอน
แม่นเราเราไว้ท่านเพราะว่าต้องปรับเราต้องปรับให้มันดีๆอีกรถ
ครับครับ
บ่เรียบร้อยดอก
ครับครับผม
ปรับแล้วเราสิเช็คระดับพร้อมนะ
ครับเพราะว่า
ระดับ
เอ่อก็แม่ครูก็บอกให้ฟังแล้วว่าสิปูกระเบื้องเทพื้นเนาะแต่อันสร้างเสย ครับผม ว่างๆกันลูกน้องปั๊บนั่นไปเลย ครับ ครับฝนก็ตกเนาะครับเนาะ เออเฮ็ดหน้าจะคง
หน้าสองทงนะครับ
เดี๋ยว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  สร้างเสยคือว่าฝันฝันหยังเกาะ
คุณพญารัตน์แล้วฟัน
<laughs> มักตัวใดเลขงวดนี่
ผมก็สิ นำหาหาไปแล้วครับ
น้ำหาหาไปยังไงค่อยมักหาหา
มันเลขประจำใจได้เลขตัวนี้
รู้เลขประจำใจเลยว้าวจัดไปครับพี่น้อง
ที่สามงวดแล้ว
ครับ
กลางวันนี้ละมาแท้ๆ
ครับครับครับ
ห้าห้าอย่างเดียวเลย
ครับอ่านี่ครับอ่าสร้างนี่เพิ่นก็บอกว่าหาหาอย่างเดียว
ชนะที่ใดเรียกหัวความได้เสีย
อ่าเป็นสร้าง ครับเป็นสร้างประจำกายสร้างเสยเนาะครับเนาะอ่าลูกพี่ไปใช้ลูกน้องก็ต้องไปนั่นไปเฮ็ดที่ไสก็ต้องไปนำกัน ครับก็ติดตามร่วมงานกันไปเรื่อยๆครับอ่าบุญเพิ่นก็บ่บุญบ่หลายก็บ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะศาศาลาอันนี้ศาลาการประเรียนครับที่ปู่พาเว้าพาวาเนาะครับเนาะอ่าศาลาการประเรียน อันนี้ก็เป็นอ่าปัจจัยของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะเนาะเนาะครับเนาะที่ได้ร่วมกันมาครับร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมากัน ได้เป็นหนึ่งเดียวกันครับผมนี่ครับ คันบ่มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับก็บ่มีศาลาหลังนี้ครับบูรณะโบสถ์ก็บ่มีครับหรือว่าหอระฆังก็บ่มีหรือว่าองค์ปู่พญานาคก็มี องค์ปู่สังกระจายก็จะบ่มีเนาะครับเนาะคันบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกครับร่วมมือซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับอันนี้บุญกุศลครั้งนี้ครับบ่ได้ตกไปไสครับก็อยู่กับอ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับที่ร่วมกันมาครับอ่าก็อย่างสวยงามเด้อครับเด้อครับ ข้างหน้าคันมีลายมีหยังแล้วก็จะงามครับเป็นสีหนาเห็นบ่ครับสร้างเสยเพิ่นให้ลูกน้องไปก่ออิฐเด้แตงโม ครับเพิ่นบ่เอาปานนั้นเด้สร้างเสยต้องมาตรฐาน
ค่ะ
สูงปานใดก็ต้องนำขึ้นไปก่ออิฐอิฐแดงเด้ครับบ่อิฐธรรมดาเด้
ค่ะ
ครับอิฐแดงแล้วก็สาบ บ่ใส่สีหนาแบบว่าสมมุติส่วนมากสร้างเพิ่นจะใส่ฝาเชื้อรานะครับเออ
อืม
สร้างเสยเพิ่นว่าจะบ่บ่คงทนติดลายบ่ได้ต้องใส่อันนี้มาตรฐาน
ค่ะ
ครับผมอ่านี่ก็เป็นสร้างมาตรฐานอีกขั้นหนึงเนาะครับเนาะครับฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยก็อยากถ่ายทำให้เบิ่งอยู่ ครับแต่ว่าฝนก็ตก ครับนี่ก็เป็นหินเนาะครับเนาะหินที่ครับแม่ครู่เพิ่นให้เอารถดินเอามาลงครับเพราะว่าต่อไปถ้าได้มาล่ำถวาย
ค่ะ
ครับหรือว่า เอฟ ซี จะมาสักการะกราบไหว้ครับ
ก็ ก็สิได้สะดวกขึ้นค่ะ
จะได้สะดวกขึ้นครับ
ค่ะ เพราะว่าได้ยินว่าแม่ครูสิติดกระเบื้องพร้อมเดะยิ้ม
ครับเทพื้นแล้วเทพื้นแล้วค่ะติดกระเบื้องกันแล้วก็ให้สร้างเพิ่นมาปรับให้มันอยู่ตัวครับ
ค่ะ
ครับให้ดินมันแน่นเนาะครับเนาะเพราะว่าพื้นมันจะบ่ได้ทรุด
ค่ะ
ครับพอดีแล้วครับปรับดีๆแล้วก็พอดีฝนมาห้ำให้มันก็สิแน่นพอดี
ค่ะ
ครับสร้างเสยเพิ่นก็ใช้ลูกน้องเพิ่นปรับพื้นปรับหยังให้ดีแล้วก็จะได้เทพื้น
ค่ะ
เทพื้นแล้วก็จะปูกระเบื้อง
ค่ะ
ครับผมเฮาก็ต้องรอโชครอหมานจากปูแหละครับ
ค่ะ
อ่าบ่แน่เด้งวดนี้อาจจะได้ปูกระเบื้องเด้นี่
ค่ะ
ครับผมก็รอติดตามไปนะครับเด้อว่าหนึ่งแปดหรือว่าแปดหนึ่งองค์ปู่เวสสุวรรณสิได้ปูกระเบื้องบ่
ค่ะ
ครับก็มารอลุ้นไปนำกันครับผม
ค่ะ
ก็อย่าลืมเด้อปู่ว่าวันที่ห้าเลิกย่ำงามดี
อืม
ครับเป็นมือยกศิลาฤกษ์
ค่ะ
ครับอาจบ่แน่แล้วแตงโมอาจจะเป็นห้าแปดหนึ่งสันก็ได้
ค่ะ อาจสิสามตัวแตกเลยเนาะค่ะ
ครับอาจจะเป็นสามตัวแตกอันใดกับบ่แน่บ่นอนนะครับเด้อก็พิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับปู่ก็บอกว่าครับเอาวัดจากด้านหน้าไปครับกะห้าเมตรยี่สิบเซน
ค่ะ
ครับออกมาจากข้างพุ่นมันกะห้าเมตร
ค่ะ
ด้านข้าง
ค่ะ
ครับผมก็จะกว้างขวางนะครับเนาะเวลาจัดการจัดงานหรือว่ามีไปล่ำถวายหรือว่า เอฟ ซี ไปสักการะกราบไหว้ครับจะได้ง่าย
ค่ะ
ครับผมครับก็ติดตามเดี๋ยวพาไปเบิ้งห้องน้ำครับผม
ค่ะ
สว่าสร้างพื้นที่พอใส่แล้วต้องลัดขึ้นดีครับเพราะว่ามันเป็นตุ่มนะครับเนาะปู่เอ้ยลูกหลานไปเด้ออันนี้เป็นองค์ปู่สังกระจายโอ้มันใหญ่งามนะครับเนาะดอกไม้ของนางถุงผ้าก็งามเด้แตงโม
งามแล้วเนาะ เออดอกขาวเจนพันธุ์
ครับผม โอ้ยเพิ่นแย่งดอกให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่ดอกสีเหลืองก็มีนี่บ่นี่
ค่ะ
ครับผมดอกสีเหลืองก็มีเด้
เอา อันนี้ต้นอิหยังนี่คือดอกงามแท้
ดอกงามครับต้นนี้ฝนกระตกครับไอ้สัญญาณบ่ชัดเจนประการใดขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ
ค่ะสังเกต
กล้องแล่นหนีจากคนครับ
จ้องก็บ่ท่วมคน <laughs>
ครับผม ครับ <laughs> ครับอันนี้เบิ่งดอกไม้ครับอ้าวดอกไม้ของนางทุ่งผาเพิ่นดีใจก่อนตั้งแต่เพิ่นปลูกไว้บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
ค่ะ
ทั้งพุ่นก็มีนี่ดอกสีเหลืองกำลังแตกโอ้กำลังงามกำลังแตกดอกงามเด้อครับเด้อครับอันนี้อยู่เสาไฟครับกำลังขึ้นแตกดอกสีขาวแล้วครับผมครับขอบคุณครับครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดปู่เททองเลยครับเด้อขันบ่ได้มาทายให้
โอ้
เอฟ ซี เบิ่งครับมื้อนี้เพราะว่าหอปิดครับเพราะว่ามื้อวันพระวันพระใหญ่ครับว่าได้ไปเฮ็ดบุญเนาะครับเนาะก็อยากมาทายครับให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งทายห้องน้ำดินห้องน้ำที่ เอฟ ซี ร่วมกันมาครับอ่าครับว่าสร้างประเทศฮอดไสแล้วสร้างเสียมื้อนี่อ่าสร้างสงสัยไปกินเขามั้งครับนี่ครับ สร้างสงสัยไปกินเขา อ่าดินก็ถมขึ้นสูงนะครับเด้อครับก็ย่างสูงครับกับประมาณ ยี่สิบเซนสามสิบเซน แล้วก็ใส่ถังถังแซกแตงโม ถังรุ่นนี้ว่ามีน้ำท่วมไม่ไม่เต็มบาดนี่
อืม
คือเต็มแล้วก็สบายครับนี่
ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นถังแซกมาตรฐานเลย ครับผม ครับอันนี้ก็เป็น ได้ยินข่าวว่าตาห้องน้ำหาห้อง
ค่ะ
แล้วก็จะห้องอาบน้ำอีกสองห้อง ครับจะร่วมเป็นเจ็ดห้องนะครับเนาะครับก็จะเป็นมาตรฐานครับอ่ามีถังแซกสองถังครับก็สะดวกสบายครับเวลาเวลา เอฟ ซี มาสักการะกราบไหว้ปู่หรือว่ามีการมีงานครับจะจะได้เข้าห้องน้ำแบบสบายสะดวกสบายครับผม ครับ ดินกระถมให้เพิ่นก็เกียรติให้อย่างสวยงามอยู่เนาะแตงโมเนาะ
งามค่ะ
ครับเหลือแต่สร้างเพิ่น
พอดีฝนมาทำพอดี
ครับ เหลือแต่สร้างเพิ่นยกเสายกหยังนะครับกำลังอัดดิน ครับอ่าเพิ่นกำลังอัดดินครับผม ครับสงสัยแมคโครแมคโครมาก้นนี่ให้แล้วว่าแตงโมนี่ ครับก้นลงถัง ครับ
โอ้ ถังใหญ่ได้บ่หั่น
นี่แหละครับ
โอ้
ถังพันลิตรแหละครับ
ป๊าดค่ะ
ครับ
จักถังนี่
สองครับ
อืม
ครับปีนึงก็บ่เต็มครับ ครับผมปีนึงก็บ่เต็มนะครับเด้อครับเพราะว่าน้ำบ่ได้ซึมเขา
ค่ะ
ครับอันก่อนเนาะครับเนาะเอามันเป็นปูนบ่นะครับน้ำซึมเข้าบัดนี้มันจะเต็มเร็ว
ค่ะ พื้นที่วัดนี้จะต่ำอยู่ค่ะ
ครับ ก็ได้ดัดแปลงขึ้นให้มันเป็นสูงแล้วครับอันนี้จะเป็นคันที่แตงโม ขึ้นห้องน้ำ บันไดก็มันเป็นสองพักสามพักในสามสามพักนี่แหละมั้ง
ค่ะ
ครับผมมันก็จะได้บ่ ขันต่ำมันก็ดูบ่ดีปานใดเนาะดินดินไหลเขาครับผมก็เฮ็ดสูงสูงอย่างน้อยครับผม
ค่ะ
ครับ ครับขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับอันนี้ก็เป็นภาพประตูโค้งครับอันนี้ก็เป็นแรงศรัทธาหรือว่าปัจจัยของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อ
ค่ะ พูดนั่นที่เข้ามารับชมรับฟังมื้อนี้บ่บ่บ่สูญเปล่าเด้อค่ะ เพราะว่ามีตัวเลขจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเฮาค่ะ
ครับผม ครับ กับแปดหนึ่งคือเก่าแหละแตงโม
ค่ะ
ครับแปดหนึ่งคือเก่า
ค่ะ
ครับผลสุดท้ายสร้างเสยมาว่าแปดหนึ่งก็เป็นไปได้ดิว่าว่าสันดา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็ติดเก้าแอดยิมเห็นเก้าแล้วครับ เพราะว่าปูว่าเก้าเก้ามีเด้
ค่ะ
อาจจะเป็นเก้าแปดหนึ่งสันก็ได้
ค่ะ
ครับกับพิจารณาดีๆทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัล
ค่ะเพราะว่า ขนาดธูปยังยังตีลังกาลงมาเนาะค่ะ
ครับ ถูกปูกับเคียงมาดูดิ
ค่ะ
ครับผมเคียงมาเลยครับกับพิจารณาดีๆ
เอาฝนก็หยุดแล้ววันนี้
ครับก็นี่เป็นบรรยากาศช่วงอยู่ วิวทัศน์ช่วงนี้แตงโมก็ยังสวยงามเนาะครับเนาะ หนึ่งสามเจ็ด ตรงยอดตรงยอดอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
เอฟ ซี เห็นโชคบ่
ครับผม
อืม
ครับกับเบิ้งช่วยกันนะครับเด้อผู้ใดเห็นปูประท่านโชคให้ผู้ใดกะ ทักมาบอกแอดยิมน้ำเนี่ยถ้าแอดยิมก็อยากมีโชคมีหมานนำอยู่ดิ ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับแอดยิมกอกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม ครับ โอ้ตรงประตูโค้งเดี๋ยวแอดยิมไทยบางทีนะครับเด้อ อ่าครับอยู่ยอดว่าสันมาอ่า ครับตรงประตูโค้ง ครับ แอดยิมซูมให้เบิ่งครับผม ครับ นี่แหละครับเป็นแรง ร่วมใจของพ่อแม่พี่น้อง ครับ ศาลาศาลาสร้างเสร็จบัดนี้ถ่ายรูปร่วมก็จะงามจะสวยได้ใส่แตงโม ครับผม ครับก็เกือบสมบูรณ์แบบแล้วครับ ก็ยังแนวเฮ็ดแนวสร้างหลายได้แตงโมคือแดนนรกสวรรค์เนาะครับเนาะแนวเฮ็ดก็ หลายสิ่งหลายอย่าง ครับผมแต่ว่าก็ต้องมีองค์ท้าวเวสสุวรรณควบคุมเฮ็ดแล้วเบิดก่อนครับแม่ครูเพิ่นเฮ็ดไปตามขั้นตอน ครับเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะครับเนาะ น้องครับได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับผม ครับกระตกเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วแตงโม
ค่ะ
ครับผม ครับโอ้ยก็ย่างสวยงามครับ อันนี้เป็นหอระฆังโอ้ยเบิ่งนึงนี่ ขันปูท่วงระฆังน้อยเดียวนี่แม่นเลยแตงโมหอระฆัง
ค่ะ
ครับเพราะว่ามีกระดิ่งอยู่ยี่สิบสี่ลูก
ค่ะ
ครับผม
ปู่ก็บอกแต่ว่านางรำมารำอยู่นั่นเนาะ
ครับผม ครับหอระฆังก็ย่างสวยงามนะครับเด้อก็เหลือแต่หอยระฆังแอดยิ้มว่าจะขึ้นไปหอยจักมืออยู่แต่ว่าจมผู้เดียวบ่ไหวครับก็
ค่ะ
เมื่อใดอากาศดีๆก่อนสิช่วงสร้างเสยเพิ่นจมขึ้นอยู่
โอ้ระฆังระฆังใหญ่ปะน่ะ
ครับระฆังไงครับผม
อืม
ครับ สิพ่อ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมามากราบสักการะกราบไหว้ปู่พ่อได้เคาะระฆังมันดังโป้งๆเนาะแตงโม
ค่ะ
ครับผมให้ดังกลางว่านกล้องกลางว่านครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา กดติดตามเข้ามาครับตัวเลขของสร้างเสือก็คือแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามค่ะ
ครับกับ อ่า หนึ่งแปดกับเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเพิ่นบ่ครับเห็น
ค่ะ
YouTube นะครับเนาะกับหนึ่งแปดเพิ่นนั่นละครับก็สำหรับคลิปนี้ครับแอดยิมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเด้อว่าว่าฝนตกแห้งแอดยิมเปียกหมดแล้วครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา
จ้ะ
ครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆสวัสดี